ถานที่พี่หน่อย
ให้เกียรติอะไร ให้เกียรติอะไร
พี่บอกพี่บอสแล้วว่าให้เกียรติสถานที่เขาหน่อย
ให้เกียรติอะไรเจ๊ยังไม่ให้เกียรติผมเลยคุยกับตำรวจว่าเก็บ5 โมง นี่มันกี่ทุ่ม
มันขายของไม่ได้
อ้าวเจ๊บอกนอกจากเจ๊ป่วย ถึงจะไม่ได้อ่ะ คำพูดเจ๊พูดอ่ะจำไว้
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งครับ
กวนตีนนะเจ๊ นะกูไม่ได้มาขอทานนะกูมาเอาตังค์ของกู
คุณบอลนะ
ถ่ายเลยถ่ายคลิปมาถ่ายเลย ผมเนี่ย ถ่ายเลย ผมอยากรู้เหมือนกันทำคืนคุณแล้ว
มีใครมาเลยมาประชุมเจ้าหนี้ทีเดียวสวัสดีค่ะ พี่เจมาใกล้ๆเลยไม่ต้องอายมาใกล้
มาเลยเจ๊พี่มาเลยมาเลย ผมไม่ได้กลัวแล้ว
วันนี้กี่เจ้า นับรวมนะคะเพราะว่าไม่ไหวแล้วเราก็
ไหลลงมาครับ
อ่ะ อันนี้วันละ2,000อ่ะ
ไหลลงมาเรื่อยๆยาวๆเลยครับ
เนี่ยเขาก็จะคุยคุยเมื่อกี้แฟนรับก็คุยคุยบอกเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวร้านมึงพัง เนี่ยเขาก็ เนี่ยแล้วแฟนพี่รับก็คุยคุยคุยเนี่ยไม่รู้เวลาคุยเมื่อวานก็คุย ห้าเจ้าก่อน
ครับเราป้า
ขายดีเราก็ส่งได้ปกติแต่ถ้าวันไหนขายไม่ดีเราขอเขาหยุด อย่างสมมติพี่บอกพี่เอ็มหนูหยุดวันหนึ่งเฮ้ยไม่ได้มึงเนี่ยอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องส่งต้องส่ง ก็ต้องไปหากู้เจ้าที่สอง
ครับ
พอเจ้าที่สองก็เอาอีกละ วันไหนขายดีเราก็คล่องเพราะเรายังมีเงินเจ้าที่สองอยู่ในมือมาก้อน
ครับ
มันก็มาเป็นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพอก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  มันมีทั้ง24 วัน กับดอกลอยเมื่อวานที่มีปัญหาคือดอกลอย
ครับ
แต่เจ้าเมื่อวานที่คุยไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง เราบอกว่าพี่จ่ายไปเกินต้นเกินดอกแล้ว คือจะให้คนอื่นบ้างแล้วเมื่อวานนี้เงินไม่พอจริงตั้งแต่วันก่อนแล้วเงินไม่พอเขาก็มากระชากเอาในร้านเลยนะตอนหลับอะเรียกเลยเรียกเอาแล้วถามเราสลืมซือเสร็จ
ครับ
เขาเอาไป280แล้วพอมาเมื่อวานเราบอกไม่มีจริง ไม่มีจริงๆอ่ะเพราะว่าให้ค่าแรงลูกน้องให้เจ้าอื่นที่เขาไม่ได้อ่ะ360คือก็อยากจะแบ่งกระจายให้ได้ทุกคน
ครับแล้วอันนี้ดอกละร้อยละเท่าไหร่ครับ
ร้อยละ2ต่อวันร้อยละ60ต่อเดือน
อืม
คนที่มีปัญหาเมื่อวานนะแล้วก็ 24 วันร้อยละ20
ครับ
ต่อ 24 วัน
อืม
ถ้าเราตัดก่อน 8 วันตัด อย่างเมื่อวานเนี้ยไม่มีส่งเจ้าหนึ่งเนี่ยที่เขามาเมื่อกี้ที่น้องเห็นอะ
ครับ
อันเมื่อวานเนี้ย6 วันเขาบังคับตัดเพราะเราไม่มีส่งเท่ากับเราเป็นหนี้ใหม่โดยปริยาย6 วันเสียดอก20แล้วเสียค่าเอกสารอีกหนึ่งวันฟรีๆขอค้างไม่ได้ถ้าเขาขอค้างได้มันคุยได้มันก็จะคล่องไงเราก็จะไม่หนี้เยอะขนาดนี้ไง
ครับ แล้วพฤติกรรมคนที่เข้ามาเก็บเงินนะครับมีการข่มขู่หรือยังไงบ้างไหมครับ
ใช่อย่างคนเมื่อกี้ที่นั่งหน้ายืนหน้าตู้เราบอกว่าพี่เบาๆได้ไหมลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านลูกค้าก็กำลังไหลนอกช่วงเที่ยง
ครับ
ไม่ได้หรอกป้าแบบเนี่ยอย่างนั้นอะคือมีเท่าไหร่ควักมาให้หมดเราก็ยังไม่ควักเราก็จะดึงอะเอาตรงมาดึงรอนักข่าวแหละดึง พอดึงร้านอะคนแรกมา คุยกับแฟนยังไงก็ไม่ยอม เมื่อกี้ขายได้800 กว่าบาทก็ขุดไป700หมดละพอเจ้าอื่นเห็นไม่ให้ผม เราไม่มีให้แล้วอะเนี่ยไลน์มาบานเลยเนี่ยเดี๋ยวตอนนั้นตอนนี้มาคือมันหมดแล้วอะ
ครับแล้วมีการข่มขู่ทำร้ายร่างกายเราบ้างไหมครับ
มีคนเมื่อคืนเนี้ยมี ตอนที่เขาเดินออกไปเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวมึงเจอกู
อืม
แต่คนนั้นน่ะไม่กลัวขนาดต่อหน้าตำรวจครั้งที่แล้วก็เงื้องมือจะตบ
แล้วจะฝากถึงเจ้าที่ตำรวจยังไงบ้างครับ
ไม่กลัว บอกแล้วว่าไปคุยแล้วจะขอประนอมหนี้พอไปถึงห้องสืบเราก็เขาก็เห็นเราเอาคุยกันนะคุยกันคือให้ลูกหนี้กับเจ้าหนี้คุยอ่ะแล้วคิดดูเราก็กลัวเจ้าหนี้อยู่แล้วป่ะ
ครับ
เขาจะเอาเท่าไหร่เราก็ได้เราก็ต้องตกลงแล้วเราก็กะ คือเขาไม่ได้มาฟังเราคุณจ่ายดอกไปเท่าไหร่แล้ว ในความคิดเรากะสงสัยต้องเป็นแบบนั้นเลย เอาต้นมาเท่าไหร่จ่ายดอกไปเท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายเท่านี้นะจ่ายวันละเท่านี้นะตอนนี้รายได้เท่าไหร่เราคิดว่าเป็นแบบนั้นแต่เปล่าเลย เขาบอกคุยกันเอา ให้เราคุยกับเจ้าหนี้เองอ่ะเขาก็ยังกดเราอยู่อย่างเงี้ยพอไม่ได้อย่างเมื่อคืนเนี่ยวันนี้ต้องมาแน่ๆเดี๋ยวมันมาแน่รอบเย็นมาแน่
อืม
มันจะมาประมาณ4
อืม
โมง เนี่ย4 โมงก็เริ่มมาละเนี่ยวันนี้เริ่มทยอยมาแล้วพอเที่ยงเริ่มมาแล้ว